นี่นะครับ ตู้แห้ง MPC นะครับ คันนี้ภายใน สองเมตรสิบ นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ เป็นรถที่เตรียมล้างส่งมอบนะครับ มีไฟภายในตู้ให้นะครับ วัสดุเก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือความหนาของตู้นะครับ ความหนาของประตูตู้นะครับ นี่ครับ ความหนาของผนังตู้ก็จะประมาณนี้ครับ มีที่เหยียบขึ้นให้นะครับ นี่นะครับ ปิดประตูล็อก อ่าคันนี้จะไม่ค่อยมีตัวอย่างนะครับ เพราะว่าต้องสั่งรถตามที่ลูกค้าสั่งมาเลย พอสั่งเสร็จแล้วก็ส่งมอบเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ภายในนี่ครับ มีหน้าจอ